เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights Rebirth เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับ เออไม่ใช่วันนี้ดิ เมื่อวานนะครับ มีการอัพ patch ใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่า มีทั้งกิจกรรมแล้วก็ตัว อ่าระดับ Legend นะครับสองตัวเข้ามารินนะครับ อย่างรินแล้วก็คาม่านะครับ แน่นอนนะครับ เราเป็น เอฟ ซี ทีมถึกนะครับ ก็ เปิดคาม่ามันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมเปิดไปประมาณสัก เจ็ดแปดพัน ruby นะครับ ก็ได้มาแล้วครับ สี่สี่ครับ โอเค อ่ะ มาดูว่า คาม่าอ่ะดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะไปดูจากแหล่งที่อื่นมาแล้วนะครับ ว่าคาม่าทำอะไรได้นะครับ ก็ อ่ะตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าอัพหินเนี่ยมันจะตีสามเป้านะครับ แล้วก็ มีโอกาส ลดความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากนะครับ แนะนำหาหินมาอัพให้ลงนะครับ แต่ว่าผมไม่มีหินนะครับ ตอนนี้ก็เลย เออไม่ได้อัพนะครับ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งก็ กระโดดโจมตีสามเป้าไม่สน พลังป้องกัน สี่สิบ นะครับ อันนี้มันแรงไหมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่น คาม่าเป็นเซตเอ่อ Hydra หรือเป็นเซตคลิอะไรพวกนี้นะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวเราไปพูดกันทีหลังนะครับ skill สองนะครับเป็นอันนี้นะครับเป็น skill ของดีเลยนะครับ เพราะว่า อ่ามันทำ damage นะครับทำ damage ใส่สามตัวนะครับสามเป้าแล้วก็ มันจะ แปลง damage ที่ทำได้นะครับเป็น heal นะครับอ่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของของอ่าพลังโจมตีที่เราทำได้นะครับ ก็ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้า เอาหินมาอัพลงเนี่ยก็จะ heal แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับ โอเค ส่วน passive นี่ อ่าเรียกว่าบรรทัดแรกก็คือเพิ่มความเสียหายนะครับ ก็คือเพิ่มความเสียหายให้ อ่าน่าจะเป็นธาตุมืดนะครับ เพิ่มความเสียหายธาตุมืด ให้กับฝั่งเรานะครับ ก็คือมีเป็นเป็นของตัวเองอันนึงนะครับ เพราะว่า คาม่าเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นธาตุมืดนะครับเป็นธาตุสมดุลนะครับ แล้วก็ มี เมื่อเรา โดนโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ โดนโจมตีหนึ่งครั้ง เราจะได้ stack ความอดทนนะครับหนึ่งอันนะครับ สูงสุดสี่อันนะครับ แล้วก็ stack ที่มันเก็บสี่อันเนี่ยมันจะมา มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรง skill นี้นะครับ ถ้าเรา ใช้ skill นี้ปาดนะครับ มันก็จะแรงขึ้นอีกครับอ่ะง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีเพิ่มบล็อกนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเอง ถ้าเราปลดสองนะครับ แล้วก็มีอ่ ลดทอนความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับทั้งทีมนะครับลดทอนตัวนี้มันจะได้มาจากไอ้คาม่าเนี่ยครับ ทำอะไรก็ได้สองครั้งนะครับตีธรรมดาหรือใช้ skill ก็ได้นะครับครบสองครั้งมันจะแจกมันจะแจกไอ้ buff นี้มาครับลดทอน buff ที่เป็นรูปคนนะโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาดูบิว สำหรับทีมที่ผมเล่นนะครับทีมถึกนะครับสำหรับเซิร์ฟผมก็ ตอนนี้หน้าแดงมันจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับประมาณนี้นะครับอันดับที่ร้อยพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูบิวทีมนะครับ ทีมที่ผมเล่นนะครับก็จะมีลุกนะครับลุก เจฟ ลูดี้คาม่าแล้วก็ลีน่าครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับ เอาจากลุกก่อนนะครับลุกเนี่ยจะบอกว่าไอ้ passive มันนะครับที่ว่าเพิ่มอัตราบล็อกให้ทั้งทีมเนี่ยมันไปทับกับ ของคาม่านะครับ ก็คือ ทับคาม่าตัวเดียวนั่นแหละครับเพราะว่าคาม่า คาม่าจะไม่ได้รับ buff บล็อกจากลุกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็คือผมทำบล็อกเป็นร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนลุกก็แจกให้อีกสามคนที่เหลือไปนะครับอันนี้ก็ เอามาถึก เอามาเพิ่มความถึกให้กับทีมนะครับแล้วก็มี skill ดีๆอย่างยกโล่นะครับยกโล่แล้วก็ มี ปาหอกแรงขึ้นนิดหน่อยนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูของต่อนะครับของลุกนะครับผมใช้เป็นเซต ใหม่นะครับจากที่เคยเล่นกับทีมเดสเป็นเซตป้องกันนะครับแต่ว่า ครั้งนี้มาเป็นเซตไฮดรานะครับที่เป็นเซตปรับสมดุลเซตต้านสถานะนั่นแหละครับเพราะว่า turn แรกเนี่ยลุกจะไม่โดนอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อตชาหิน หรือหลับอุกกาบาตอะไรต่างๆมันจะไม่โดน turn แรกนะครับแล้วก็ผมจะมีโอกาสได้ยกโล่ตัวนี้มากัน skill แรงๆนะครับ skill เทโอ skill ยอนฮีเออะไรเงี้ยครับก็เป็นข้อดีไปนะครับก็บิวประมาณนี้ครับใส่เป็นเลือดนะครับผมใส่เป็นเลือดสองเลือดนะครับแล้วก็ อ่าเสื้อก็เป็นสองบล็อกนะครับแล้วก็มีแซมแซมเลือดมาหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า เจฟนะครับเจฟผมตอนนี้ใช้เป็นเซตบล็อกนะครับที่มีพลังโจมตีนะครับเพราะว่าเอามาเพิ่ม ความแรงของเผานะครับเพราะว่าเจฟเนี่ยมีโต้ โต้สามตัวนะครับแล้วก็โต้แล้วติดเผานะครับเราจะได้ burn burn อีกฝั่งตายง่ายๆนะครับอ่ะก็จะเป็นสองโจมตีนะครับสองโจมตีแล้วก็มีแซมแซมเลือดแล้วก็ พลังป้องกันมานิดหน่อยนะครับแล้วก็เสื้อเป็นเสื้อเป็นบล็อกนะครับ โอเคสองบล็อกนะ โอเค ลูดี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยจากคลิปที่แล้วก็เป็นเซตเดิมนะครับ ยืนกันสถานะนะครับ ลูดี้เนี่ยผมเอาไปเป็น ตัวเปิด skill ตัวสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่า อยากได้ skill กัน ซี ซี นะครับ เพราะว่าปกติเอามาเปิดตัวแรกเนี่ย จะโดนแทโอเร่งก่อนนะครับ ไม่แทโอก็ตัวอะไรสักอย่างเร่งไปแล้วก็หมดนะครับ โอเค เซตก็เหมือนเดิมครับ พลังป้องกัน เลือดหนึ่งของผม แล้วก็ ใส่เป็นสองบล็อกนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูตัวอีกสองตัวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลีน่าก่อนนะครับ ถามว่าทำไมใส่เป็นลีน่าทำไมไม่ใส่เป็นเอ่ออลิสหรือ คารินนะครับ ก็จริงๆใส่ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใส่ลีน่ามาเนี่ย เพราะว่าผมจะเอา ตัวนี้มันครับ เป็น passive ต้านผลนะครับ ถ้าเราเอาหินมาอัพลงตรงเนี้ย มันจะได้ต้านผลเป็นสามสี่นะครับ ซึ่ง มันมีผลนะ เพราะว่า ตัวละครผมทำต้านผลมาไม่เยอะนะครับ แล้วก็เอาลีน่ามาช่วยเนี่ย มันจะได้ ต้านสถานะนะครับ กับทั้งทีมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มความเสียหายคริเนี่ย อันนี้เอามาเป็น เอามาเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่จะเล่นคาม่าสายครินะครับ เพราะว่าถ้าเล่นสายคริได้เนี่ย ถ้าเล่นคาม่าสายคริเนี่ย มันจะดูดเลือดแรงนะครับ มันจะฮิวให้เพื่อนแรงมากนะครับ แล้วก็ skill อื่นก็ไม่มีอะไรครับ เอาเอาเราพึ่ง skill นี้นะครับ skill heal แล้วก็เอฟเฟกต์ฟื้นฟูเลือดนะครับ ลีน่าก็ใส่เป็นสองบล็อกนะครับ แล้วก็ สอง เอช พี ประมาณนี้นะครับ ให้มันยืนอืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ อาแหวนก็หาได้ก็ลองหาดูครับ อมตะเทิร์น <laughs> โอเค ต่อไปคาม่าครับ คาม่าก็ตอนนี้ผมใส่เป็นเซตอึดอยู่นะ เออ เพราะว่า เอามันมายืน ยืนออก skill บ่อยๆนะครับ แล้วก็แจกเป็น อ่า passive ลดทอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาลองเล่นเป็นคาม่าสายคลิหรือไม่ก็ใส่ไฮด้าดูนะครับ เพราะว่า มันเวลามันโจมตีเนี่ยมันจะแรงใช่ไหมพอแรงเสร็จมันจะดูดเลือดแรงนะครับเอออันนี้ก็น่าสนใจดีนะครับอของก็ประมาณนี้นะครับสองบล็อกสอง defense นะครับ แล้วก็ แหวนก็มีอะไรใส่ๆก็ใส่ไปนะครับ หรือว่าถ้าคนอัพลงตรงนี้เป็นสามเป้านะครับ ก็ หาแหวนเดทมาใส่นะครับ ก็จะดีนะครับ เพราะว่า มันโต้ทีสามเป้าเหมือนเจฟนะครับมันตีทีสามเป้าเลยไม่ได้โต้ โอเค สัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมครับ หมาไปนะครับ เพราะว่ามีต้านผลนะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนิดหน่อยนะครับ อ่า position นะครับ position เล่น เล่นประมาณนี้นะครับ หน้าสามหลังสอง การจอง skill นะครับอ่ะ จอง skill ผมจะยกโล่ลุกก่อนนะครับ เพราะว่าเอามากัน กันพวก skill แรงๆนะครับ เช่น แถโอกิวล่างใช่ไหมยอนฮีอุกกาบาตอะไรพวกเนี้ย กันได้นะครับ แล้วก็ skill สองเอาเป็นเจฟนะครับ เพราะว่า หวังพึ่ง stun นะครับ stun อีกฝั่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นรูดี้นะครับ เพราะว่าเราหวังเอา buff กันสถานะนะครับอ่ะ เซตมันประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นก็ลอง เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวอ่ะมาลอง gameplay สักเกมนะครับ ไป โอเค ทีมนี้เรา กายภาพนะครับ ใช่ไหม อ่า มันไม่เชิงกายภาพดิ มันเป็น speed นะครับ แต่ว่ามันมี มันมียอนฮีกับวานิซ่ามานะครับ โอเค อ่า โอเค อ่า นี่เห็นไหมครับ เพราะว่า turn แรกนะครับ เรายกโล่ลุกมานะครับ มันจะมีโล่ขาวๆเด้งขึ้นมา แล้วก็ เทโอยิง skill ล่างมานะครับ ปุ้งเนี่ยเราไม่ตายเลยนะครับ เพราะว่าเรามี อ่า โล่นะครับ โล่ของลุกอยู่นะ เป็นอะไรที่ดีงามนะครับ โอเค ดูดียกโล่นะครับ เดี๋ยวโลนซับมา โอเค ไม่เป็นไร อ่า เราโต้ไปติดเดทนะครับ เพราะว่า เจ๊ผมใส่เป็นแหวนเดทอยู่นะครับ ตอนนี้โต้สามเป้าให้มันให้มันหวังนะครับ เป็นแหวนอหวังนั่นเองนะครับ
보인다. 너의 죽음이.
โอเค อ่า ลด ลดเกราะไปนะครับ โอเคสามารถ skill ล่างไปนะครับ อ่า skill ล่างเนี่ย ก็มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ แต่มันเป็น skill สามเป้า แล้วก็สามฮิตนะครับ ใช่ไหมอ่าสามฮิต มันก็ถลุงไวชิวถุงอะไร ถลุงอะไรได้ดีนะครับ โอเค skill บนมานะครับ อืม ถ้าเราได้เล่นกับทีม อ่า speed ทีมเวทหรืออะไรพวกนี้มัน อีกฝั่งมันบางนะครับ มันจะ มันจะดูดเลือดค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นกับทีมถึกเล่นอะไรเงี้ย มันจะดูดเลือดแบบเงาๆหน่อยนะ เจ ที โอ เล็ง turn skill บนนะครับโอ้แรงจัดเลย โอ้ มันเป็นซอมบี้เนี่ยว่ะลืม <laughs> โอเค ลุกยกโล่ไปครับ เหลือยอนฮีนะครับ โอเค เขา skill ล่างมานะ เห็นไหมว่า ไอ้โล่ลุกที่มันยกมาเนี่ย มัน มันมีประโยชน์มากนะครับ อืม อ่ะ โอเค จบละ ประมาณนี้ละกันนะครับ คาม่าก็มันก็จะเป็นตัวที่มาช่วยให้ทีมถึกมันเล่นสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ มัน อาจจะลงได้อีกในหลายหลายๆทีมนะ ถ้าไปบิวมาดีๆนะครับ อย่าง ผมก็อาจจะลอง ลองเล่นเป็นเซตอ่าไอเนี่ยไฮร่าบ้างนะครับ เพราะว่าถ้ามันถ้ามันตีแรงมันก็จะฮิวแรงใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ได้ใส่ตัวฮิวไปอะไรอย่างนี้นะอืมก็น่าเล่นนะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ มาลองคาม่านะครับ กับบิวทีมถึกที่ ที่เป็นถึกแท้ไหมก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็ ฝาก กดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย